เป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เธอ เพราะเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ
วันนี้ N-ZONE เราจะมีเซอร์ไพรส์นะฮะ
จะมีเสียงผู้ชายหนึ่งคนนะฮะที่อยากจะพูดอะไรกับคนที่เขารักครับผม
ขอให้พี่น้องทุกคนเป็นสักขีพยานในครั้งนี้ด้วย
พี่น้องทุกคนที่อยู่ตรงนี้เป็นสักขีพยานให้เขาหน่อยครับผม Will you marry me?
ไม่ดัง ดังแล้ว ดังแล้ว กาแฟ
ฮัลโหล ครับ
เอาเมื่อกี้ คนจุดดิ
นกครับ
คนจุดดิ พูดไปพูดไป
วันนี้ อยากจะบอกว่า
I love you
อ้วนรักอ้วนมากเลย
ขอปวด
ถ้าไม่มี5 ปีที่แล้ว ก็ไม่มี5 ปีในวันนี้ และปี ของขวัญ วันที่1 กุมภาไม่เคยให้ดอกไม้ไม่เคยให้เค้กวันเกิด แต่วันนี้ วันที่ 22 เป็นวันที่อ้วนรอคอย อ้วนอยากจะขอนกแต่งงานครับ
รับไหม ไม่บอกด้วยรับหรือเปล่าไม่รู้ไงรับเปล่าเนี่ยรับไหมรับไหมอะไรเงี้ย
แต่งไหมแต่งไหมบอก
แต่งไหมแต่งไหม ปั๊บอย่าลง ไม่ได้ยินไม่ได้ยินเลยอ่ะ
เดี๋ยวไม่
ยืดเดี๋ยวยืดเดี๋ยว ยืดเดี๋ยวยืดเดี๋ยวยืดเดี๋ยว
แต่งไหมแต่งไหมแต่งไหมแต่งเลย
แต่งเลย
ขอบคุณทุกครั้งที่คอย ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่